ในฐานะมือขวาของแก๊ง จะขอพูดอะไรกับพวกเราสักหน่อย ถึงแม้ว่าแก๊งพวกเรา จะเพิ่งถือกำเนิดมา แต่ก็ใช่ว่าจะไม่เป็นที่รู้จัก เพราะเหตุการณ์ที่โอม ล้มพี่แหวได้ และการที่พวกเรา มารวมตัวกันณที่แห่งนี้ ก็คงไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เพราะพวกเรา มีโชคชะตาเดียวกัน มีเป้าหมายเดียวกัน มีความเชื่อ เหมือนกัน เราจะต้องเป็นที่หนึ่ง เป็นที่หนึ่งที่หนึ่งทุกคนเชื่อเหมือนกันไหม
เฮ้ยมึงเข้าไปเอาไอเทมใหม่ดิ เออ
เฮ้ย ไอ้สัตว์ นี่มึงฟังกูอยู่ปะเนี่ยฮะ นี่กูแพร่มตั้งนานเนี่ย ตาย กูว่าไม่รอดหรอกเฮ้ยงานเนี้ย ตายแน่ๆกูเนี่ยตายก่อนเลย อ่อนแอจริงๆตั้งแต่เป็นมือขวาของแก๊งมา
ปกติคนชื่อออฟฟี่เขาเป็นอย่างนี้หรอ
อ่อนแอที่สุด
เขาก็เป็นอย่างนี้แหละ
เป็นมือขวามา
แต่เราเห็นด้วยกับเขานะ ดูคนพวกนี้ดิ เราว่าเอาเขามาทำเขาเจ็บตัวเปล่าอ่ะให้เขากลับไปอยู่เงียบๆในที่ของเขาเถอะ
ไม่ได้หรอกวีวี่ คือเราสัญญากับคนพวกนี้ไว้แล้วว่าเราจะดูแลพวกเขาอะ ถ้าให้ทิ้งคนพวกนี้ไปตอนเนี้ย เราคงต้องรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตอะ เราไม่อยากทำผิดแล้วค่อยมาแก้ทีหลังแบบที่เธอบอกไงจำไม่ได้หรอ
อ้าวอยู่กันพร้อมหน้าพอดี พวกกูจะได้กระทืบมึงทุกคนทีเดียวเลย จะไหวเหรอวะ มีกันอยู่แค่เนี้ย คิดจะตั้งแก๊ง
เฮ้ย ใครบอกพวกมึงวะ ว่าพวกกูมีอยู่กันแค่เนี้ย
กูเองกูเป็นคนหามาเองพวกเนี้ย
หัวหน้าเกียวครับผมพาคนอื่นมาตามที่บอกแล้วครับ
ดีมากทีเนี้ย ลองไปสั่งสอนพวกกระจิ้มกระจ้อยดิ ว่าพวกมันน่ะ ควรจะต้องเคารพใคร
เฮ้ยไล่พวกมันไปดิ
ไปไล่เวนไปไปเวนไปเวนไปไป
เฮ้ย
โอเค อย่างน้อยก็ดีกว่าเมื่อกี้ ทีนี้ก็
ก็อะไร ชื่อแก๊ง เออ แบบนึง มาดิ ชิบหายแล้ว กูลืมคิดมาว่ะว่ามึงมีเสนอป่ะ
แกงรักๆป่ะ
เฮ้ยนักลงนักอะไร เลอะเทอะไอ้เกียว แก๊งชานมด้วยกับมึงช่วงนี้กำลังกินเลยเว้ย
ชานมบ้านมึงสิ เป็นแก๊งนักเลงทีชื่อชานมบ้าป่ะ
แหมเกียว
เฮ้ยกูนึกออกแล้ว
ฮะ
ชื่อแก๊งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
แตกอะไร
ไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดๆ พวกเรา ก็จะผ่านมันไปให้ได้
กูว่านะเว้ย ชื่อแก๊งเราอะ มันต้องเป็นชื่อที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่ และแสดงถึงจุดเริ่มต้นของพวกเรา ไม่ว่าเราจะมาไกลแค่ไหนอะ อย่าลืมว่าพวกเราเคยเป็นใคร
แก๊งกระต่าย
กระต่ายเนี่ยนะ